ลงทุนมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูลที่ฟังได้สับแล้วจับมาบอกพี่ม่อนนะ <laughs> นมสามเต้า ได้ยินว่านมสามเต้า โอเค ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการของสถาบัน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์
สวัสดีครับคุณม่อน
กินนมจากเต้าไหมพี่
<laughs> ไม่รู้จัก
<laughs> เห็นไหมตกเหมือนกัน เอา
พูดอะไรนนท์
ตายแล้วอยู่วงไหนเนี่ย ไม่รู้จักนมสามเต้า
พูดอะไรเงี้ยครับ
หนะไปหาเองก็แล้วกันไม่บอกหรอก
<laughs>
เห็นแล้วเราอยู่ข้างนอกเราไปเล่นอะไรนะ JWD ใช่ไหมพี่
มันเป็นไงมั้ง
ยืน9.6 บาทอยู่อ่ะ แต่9.7 บาทอ่ะ
ก็เห็นก็เชียร์กันหลายเจ้าแล้วนี่ เชียร์มากๆมันก็เลยไม่ขึ้นมั้ง
อ๋อเหรอ ปิงก็เชียร์ด้วยนะ
<laughs> เฮ้ย
รับมือต่อ
ไม่รู้อะเรามาตั้งแต่ตาม8 บาทอะ
แต่กรอบพี่ให้9 บาท 10 บาทเนาะ
9 บาท 10 บาทจ้ะตอนนี้ห้ามหลุด9
แค่นั้น กรอบ
บาท 10 ตังค์
อ๋อรอบนี้ใครตาม JWD
ตอนนี้ห้ามหลุด 9 บาท 10 ตังค์เพราะมันเบรกขึ้นมาแล้วห้ามหลุด9 บาท 10 ตังค์นะ
9 บาท 10 ตังค์ห้ามหลุดนะคะJWD
ภาพที่เห็นมันก็นะบ้านปูนี่ก็เหลืออีก40 ตังค์นะ
เท่าไหร่ของพี่ 17.6 เหรอคะ
17.3 17.8 17.8 ประมาณเนี้ย
โอเค
มัน3แล้วอะมันมี3ขึ้นนี่3ละ
ค่ะค่ะบ้านปู
3 มันจบตรงไหนก็ได้นะฮะผ่าน16มา 66 5มาเนี่ยคือจบได้ตลอดเลยนะ
17.8 โอเค
วันประกาศผลมั้งกำไรดีเนี่ย
ใช่ใช่เห็นปิงบอกกำไรดีจบได้
ประกาศมา วันดีก็เกิดมาก็จบนะฮะ
ตลอด
พระเอกก็ AOT นะตลาดที่ไม่ได้ก็ AOT ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
ทำไม AOT ต้องขึ้นล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าไม่มีตัวอื่นขึ้นเนี่ยตัวมันจะแรงขัด
หาเหตุผลให้หน่อยสิคะอยากรู้
มันเป็นเรือที่ไม่มีแรงผายไง
อ๋อขึ้นไปไม่มีใครขายให้โอเค
คุณซื้อหุ้นใช่เพราะหุ้นอยู่ที่คุณหมดเนี่ยคุณก็ซื้อไปดิ
คำตอบจบทำไม OAT ขึ้นนะคนถามพี่ม่อน
ใช่ บ้านปูทำไมไม่ลงก็เหมือนกันเจ้าเดียวกันใช่ไหม
ฝากถาม
คุณก็อยู่ในมือเจ้าหมด
เพราะไม่มีคนขายออกมา
ใช่เพราะคนขายเนี่ยซื้อเข้าไปหมดแล้ว
โอเคเหรอถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าเรามีเราก็ถือไปกับเขาหรือเปล่าล่ะคะ
ใช่ ก็ถือไปในวันหนึ่งเขาก็ขายเพราะเขาเล่นอย่างนี้อยู่แล้วไง
คนชุมพรฟังไว้นะบ้านปู AOT คนชุมพร
เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ ขายพวกนี้ลงมาแต่ก็หาตัวขึ้นได้อยู่
ค่ะ
เขายังหาตัวขึ้นไม่ได้
อ๋อกุ้มใจซื้อ AOT ตั้งแต่สปิดพากำไรแบบมือหือมาทำยังไงดีมีคำถามนี้เกิด
ดีใจด้วยดีใจด้วย
แต่แกบอกว่าซื้อ AOT นะพี่มันไม่ cover ไอ้ที่เจ๊งมาเลยกำไรตัวนี้
ก็ AOT อ่ะก็จะมีผมเนี่ยให้ซื้อ
รู้เงี้ยซื้อเยอะเลย
ตอน42แล้วบอกว่าให้ซื้อนะเพราะ AOT เนี่ยซื้อสปิทพาแล้วมันจะขึ้นประมาณ 20% ผมก็ดูแค่50
ค่ะ
บาท 50 ตังค์นะฮะ
อืม
อันนี้ตามที่ผมดูนะมันก็จะขึ้นเกินอีกนะไอตอนที่ผมไม่ซื้อก็
เทคนิคอ่ะ อืม
research ออกมาก็แค่47นะฮะ
อืม
แล้วพอ47ทะลุก็เปลี่ยนไป50ตอนนี้เปลี่ยนไป58แล้ว
เนี่ยแกบอกรู้งี้นะแกอัดไม่เต็มเลยพี่มอนเอ้ยทำไมพี่ไม่อัดให้เต็มอ่ะ
นั่นแหละสภา พตลาดแบบนี้นะคุณอย่ารู้งี้เลยมันยากฮะ
อืม อืม
เอาตัวไหนเลยดีกว่าว่าวันนี้เอาตัวไหนอัดเต็มอ่ะ
ตัวที่ได้กำไรอยู่ใช่ไหมก็บอก AOT
มันไม่มีอ่ะ
แล้วก็มิ้น
ส่วนใหญ่
อีมิ้นมา คุณมิ้นอ่ะ มากันทั้งคู่เลยกลุ่มท่องเที่ยวนะคะคุณมิ้นคุณ AOT
อย่าไปซื้อมันไม่ใช่เวลาซื้อไงต้องจำไว้เป็นบทเรียน
อืม
หุ้นที่ขึ้นมาแบบนี้ต้องจำไว้เป็นบทเรียนว่าอย่าไปซื้อ
ที่ซื้อมาก็เขาบอกนี่แหละ
มีซื้อมารอขายอะไรเนี้ยได้นะฮะ
อืม
มันจะไม่มีสัญญาณขายเนี่ย
ค่ะ อืมนี่ก็เนี่ยก็มี AOT บ้านปูนะคะยืนข้างบนส่วน SCB กับ KBank สลับกันอีกตัวเขียวอีกตัวแดง
SCB เขา XD นี่
XD พรุ่งนี้เหรอคะ
XD วันนี้ SCB SCC
อ๋อไอ้นั่นปูน
แต่ SCB อ่ะ SCB นี่
ใหญ่
SCB นี่เขา X ไลน์เขาลงมาแบบ
อ๋อ
<laughs> มีปัญหาเนี่ยมีแบบมีปัญหาเนี่ย
อืม
มีไม่รู้มีปัญหาเลยลงแบบเอาเป็นเอาตายเลย
อืมใช่ไหมใช่ไหมโหมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยอะเนาะ
ลงแบบ นี่คนก็สงสัยอยู่เลยมันลงมาทำไม
อืม EK Bank ยังไม่ลงเลย
K-Bank ก็ไม่ได้ลง BBL ก็ไม่ได้ลง
โอ้ย SCB มันลงทำไมวะเนี่ย
SCB มันก็ไม่ได้ปล่อยเอิร์ธเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
SCB เนาะ
ไม่ได้ปล่อยเอิร์ธนะตัวปล่อยเอิร์ธมันเป็น K-Bank นะ
โอ้มันกระโดดเลย ใครรู้บ้าง
หรือว่ามันมีอะไรแบบนี้อีก
สงสัย โอ้มันมีแบบเอิร์ธหรือเปล่าอ่ะ
นั่นแหละมันมีอย่างเดียวถ้าหุ้นแบงก์ลงเนี่ยมันปล่อยนี้แล้วหนี้เสียก้อนใหญ่
อันน่ะ โอ้ อะไรอะไรนะพลังงานหมดพลังของม่อนหรือเปล่านะ
ไม่มีอย่างอื่น ผมไม่รู้ว่าเขาปล่อยอะไรไงแต่มันต้องเกิดจากการที่อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
โอ้อะไรสักอย่างอะ นะนักทุน
ที่เขารู้แล้วว่า
ต้องเกี่ยวพันกับหุ้นเลยแหละ
อีก3 เดือนอีก3 เดือนเป็น NPL อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ โหอีกตัวทำไมซิลลิ่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
SPVI
โอ้ ลูกนี้ SPVI Ceiling เหรอ
โอ้ ชักดาบสองดาบเลเซอร์กระโดดไปเลย2
หุ้นเข้าใหม่
วันเต็มๆขอดูแท่งใหญ่ๆหน่อยพี่ โอเคพี่นอนมาแล้วกระโดดปึ้งไปเลยอะ
SPVI Ceiling เลย เอ๊ะ เขาทำอะไรหุ้นเนี่ย SPVI เนี่ย
เอ๊ะ เมื่อวานนะ ไปอ่านเรื่อง SPPVI พอดีพอดีเลยไปเจอคนเก่าคนแก่อยู่ในหุ้นตัวนี้เพียบเลยอะ
SPVI อือฮึ
ที่รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างอะ
ชิลลิ่งแล้วนี่ กำไรกันบ้างยัง
ไม่ได้กำไรพี่มันขึ้นมาแต่สงสัยทำไมมันขึ้นน่ะพี่
โอ้อย่าไปสงสัยเลย ก็เดี๋ยว
SPVI เป็นญาติกับลิสไอลิสไอลิสลิสลิสซิ่ง
เขาก็มีข่าว มีข่าวมีข่าวมีข่าวก็ขายไปแค่นั้นเอง
ขายไปใช่ไหม
มีข่าวก็ยังไม่มีข่าวก็ถือไปเรื่อยๆแต่พรุ่งนี้เห็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์พวกเนี้ยเขายังใช้การแต่งเรื่องราวผ่านหน้าหนังสือพิมพ์
อ๋ออ๋อถ้ามีข่าวก็ค่อยขายออกไป อืม
เกี่ยวกับหุ้นอยู่นะฮะแล้วก็ผ่านไลน์นะฮะ
อ๋อ ข่าวออกมาเลิกเลยนะนักลงทุน
ข่าวมาก็เลิกนะไม่ไปคิดเลยมาก
เออช่างมันเถอะอุ้ยแต่ใครจะไปได้ล่ะ ล่างมันมาสักขนาดนี้ซิลลิ่งอ่ะ
เทรนแบบนี้มันก็เสียว
อืมเอ๊ะทำไมตาม่อนไปเจอเรื่องราวหุ้นตัวนี้เมื่อวานเนาะ
ยังไม่มีไงถ้ามีเมื่อไหร่เราก็เลิกกันง่ายดีไง
ใครพาไปก็ไม่รู้ <laughs> พาไปให้เห็น
ยากไงคุณบ้านยากที่ตอนนี้ธุรกิจอะไรมันจะแบบฟื้นตัวมันจะ recover มันจะแบบ
ฮะ
turnaround อะไรเงี้ยมันไม่มีหรอก
อืม โอ้มีคนบอก
มันไม่มี
SCB ปล่อยคู่เพจเพิร์ดเลยตู้เยอะแยะ อ้าวเคลียร์ด้วยนะ SCB เคลียร์เคลียร์
ปล่อยหนี้เสียป่ะก็ไม่ผมบอกว่าแบงก์ถ้ามันจะลงมีเรื่องเดียวปล่อยหนี้เสียตอนเนี้ย
ค่ะ
ปล่อยก้อนใหญ่แล้วเสีย
ตายแล้ว SPI ผลประกอบการกำไรค่ะกำไรมันจะกระโดดขนาดนี้เหรอคะ
ใช่ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวนะคุณสุรัตน์ว่าไม่ใช่
ถ้าบริษัทไหนนะถ้ามันกำไรแบบกระโดดจนทำให้หุ้น ceiling นะ
อืม
งวดต่อไปมันก็ขาดทุน
อืม
แต่ว่ามันทำได้อย่างเดียวคือแต่งบัญชี
อืมอ่ะ
หรือว่ามันมีรายได้ที่แบบว่าไม่สม่ำเสมอมั่นคง
อ๋ออ๋อฟังไว้ฟังไว้
มันก็เล่นไม่ได้หรอก
เออส่ง
ไม่เกี่ยวกับกำไร
เพิ่งไปเห็นไอ้รายละเอียด
อยากจะเล่นมั้งอยากจะเล่นมั้ง
SPVI ไม่พอดีไปดูพื้นฐานอะไรเขาสักอย่างเมื่อวานอ่ะเข้าตากรรมการอยู่ แล้วมีหุ้นเขามีตังอ่ะเพิ่งขายไปแล้วค่ะพี่แจ๊ดขายไปแล้วจะรอรับใหม่
ก็แค่รอรับใหม่ก็ มันขึ้นมาตอนนี้มันก็ไม่ผ่านนะขึ้นมาแล้วก็มาติดแถวๆเนี่ยแจ๊สใช่ไหม ถ้าหลุด 8 บาทก็ไม่ดีนะฮะ
อืม <laughs> มีแจ๊ดนะฮะอย่าเพิ่งซื้อใช่ไหมฮะอย่าเพิ่งซื้อ
ก็ถ้ามันขึ้นมันก็จะขึ้นตั้งแต่วันศุกร์แล้วใช่ไหม
จ้าจ้า
มันขึ้นมาวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์พอวันพฤหัสมันเป็นโดจิเพราะฉะนั้นถ้ามันจะขึ้นต่อวันศุกร์มันก็ต้องแท่งเขียว
อืมอืมได้
พอวันศุกร์ไม่ใช่แท่งเขียวเป็นโดจิวันนี้มันก็ลงใช่ไหม ลงไหมวันนี้
เขาบอกโอเค
ลงปะ
ลง
ลงไหมลงแล้วธรรมดาก็ pattern เทคนิคธรรมดา
อ่ะอ่ะอ่ะไป
ก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวก็ลงไป7.40 บาทให้ซื้อใหม่อีก
อันนี้8.10 บาทพี่8.10 บาทกรอบเนี่ย
50 ตังค์ก็เยอะ
อ่ะไปซีรีส์ยูมามีอะไรไหมคะ
ซีรีส์ยูมันก็ยังไม่หลุด995ยังไม่ผ่าน 1,000 เหมือนเดิม
เท่าเดิมเหมือนเดิมที่พี่นิพนธ์พูดเนาะ ยังไม่หลุด
ทองคำก็กลับมา sideway หนึ่ง มีคนถามว่า ตอนสอนอยู่4+1บอกว่าทองคำมี3คลื่นใช่ตอนนี้ทำ2ไง
อ๋อค่ะ
ขึ้น1มาไงแล้วจบที่1270นะนับ1 แล้ว2 เนี่ยมันต้องไม่หลุด1,540นะฮะ
ทำหนึ่ง
มันยังเป็น 2อยู่แต่ถ้าดีเนี่ยไม่หลุดไม่ควรหลุด1,254นะฮะ
อืม ค่ะ
มันก็จะขึ้นทำ3ได้อีกนะแต่2มันจะนานแล้วมันจะออกข้างนาน
อืม
นะฮะ มันก็จะมี3อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ออกมาก่อนถูกไหมครับ
อืมค่ะ
พอมันไซเวย์เราก็จะไม่เล่นละแล้วเราหาจังหวะ
อ่า ค่ะ
นะฮะคนถามว่า short หรือยังก็มันยังไม่หลุดก็ short ไม่ได้นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะอืมเป็นไงล่ะเจอหนึ่งเจอสองเจอสามเลยตึบเลยใช่ไหมจ๊ะ
มันต้องมี3อีกตืบอีกทีไงแล้วค่อยลงนะ
อืม
มันเป็น sideway แล้วถ้ามันลงจากตรงนี้มันลงเอาตายเลยนะ
อืม อืม
ถ้าลงจากตรงนี้มันลงหลุด 1,200 เลยนะ ถูกไหมครับ
ค่ะเออ
แล้วเราก็รอให้มันหลุด 1,240 แล้วเราค่อย short ก็ได้ไม่ต้องรีบเลย
อ่ะ ค่ะ
พอเราได้ขา long มาแล้วใช่ไหมเราก็โอเคอยู่ในกระเป๋าแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราก็นั่งดูว่ามันจะไปทางไหนใช่ไหม
ค่ะ
ลงมาแถว 1,240 อยากลองก็ลองไปถ้าหลุดก็ stop loss 1237ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำวิ่งขึ้นไปแหละมันก็จะรุด1270แล้วก็ขายไปมันก็ได้มันก็เท่ากับมี 3คลื่น
อืม
แต่ถ้ามันจะลงจากตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามันจะลงจากตรงนี้ไปหลุด 1,237 ไปมันก็ลงไปข้างล่างมันก็หลุด 1,200 เลย
ค่ะ อืม
ก็ตามตรงนี้ก็ใช้เวลาเราแค่ตามดูมันนะ
ค่ะ
แล้วธรรมชาติก็คือมันต้องมีทำคลื่นให้ครบ3คลื่นนี่มันขึ้นมา1 2ละมันก็ต้องขึ้นอีกคลื่นหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันจะบอกไม่ได้นะครับว่า3เนี่ยจะยาวเท่าไหร่มันจะไม่บอกนะ
อืมอืมอืม
มันอยู่ที่ว่ามันลงมาลึกไหมถ้ามันลงมาแถวๆเนี้ยถึง254นะเพราะฉะนั้นหนึ่ง บริเวณครับแถวๆ 1,280 อะไรนะก็น่าจะถึงนะฮะ
ค่ะ
เราต้องตามดูมันไปนะครับในการเทรดฟิวเจอร์นะครับ
อืม ค่ะ อืมได้เลย อ่ะก็โอเคก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเทรดนะ
ครับผม
STPI เขาบอกว่างบกำไร5 ล้านเอง ขายเต้าหวยกำไรมากกว่าเลยครับอุ้ยตายแล้วใครไปขายเต้าหวยได้10 ล้านเนี่ย
นี่มันกำไรมันนี่น้อยแบบภาษีที่ผมเสียในปีนึงอีกนะ
อืม
ผมไม่ต้องเป็นบริษัทผมตัวคนเดียวเลยนะ
อืม
นี่มันกำไรของมันใช่ไหมเนี่ย
ค่ะค่ะอ่ะ
มันน้อยกว่าภาษีที่ผมเสียอีก
ค่ะอ่ะ
ไม่ต้องทำบริษัทก็ได้กำไร5 ล้านแล้วขึ้นแบบนี้นะ
อ่ะ อืม
ไร้สาระ
อืมเออเขาเล่นเขาเล่นให้ปล่อยเขาเล่นเถอะ
มันไม่พอจ่ายค่าคอมอะนึกออกไหม
อืม
บางทีบอกกำไรโต 1,000% กำไรเท่าไหร่ 1,000% โตจากล้านหนึ่งเป็น5
อืมอืมอืม
ล้านคือโต 1,000% แล้วเทรดกัน
อืม อืม
volume เทรดวันละ200 ล้านเทรดมา3 ล้านจ่ายค่าคอมหมดแล้ว5 ล้านเนี่ยมันต้องมีสาระบางทีมันไม่ใช่เขาพูดอะไรก็แบบกูอยากได้กูก็เล่นไปนะฮะ
อืม อืมอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องนี้หรอก
ค่ะอ่ะได้เลย
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่ะตอนนี้กำลังงงกับแจ๊สอยู่อุตส่าห์ดีใจจะได้ลงดอยสรุปตรงนี้โหลดลงมาก่อนเลยค่ะ ไปฟังข้อมูลเขาอธิบายย้อนหลังว่ายังไงกรอบของเขายังไงนะย่ำฐานแบบไหนนะคะ นักลงทุนหลายๆคนนะคะไม่เป็นไรนะคะถ้าหาก แนวโน้มของราคาหุ้นอยู่แบบไหนมันต้องยืนอย่างไรสิ่งเหล่านี้เองนะนักลงทุนค่ะท่านก็สามารถฟังข้อมูลรายการ Business Line and Life ย้อนหลังได้ในแต่ละช่วงแต่ละเวลานะก็จะได้มีความรู้คู่กับการลงทุนนะฮะว่าเป็นอย่างไรไอ้หุ้นที่เราตกเนี่ยไปดูบางท่านแต่ก็เข้าใจนะบางท่านก็ดูกราฟไม่เป็นเนาะ ก็ดูรายการ Business Line ผ่าน Facebook Live ก็ได้นะเพราะว่าพี่ๆน้องๆนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์หลายคนก็จะเอาข้อมูลมาฝากนะฮะก็พยายามนิดหนึ่งนะให้มองดูเป็นศิลปะเส้นอะเส้นมันขึ้นไปข้างบนกับเส้นมันลงมาข้างล่างอะเวลาเส้นลงมาข้างล่างมันตกเวลาเส้นขึ้นไปข้างบนก็ขึ้น <laughs> ก็ค่อยๆศึกษากันไปนะคะนักทุนนะฮะเรื่องราวเหล่านี้เองเราเขาเรียกว่า มีโอกาส แล้วก็ สามารถทำได้นะสำหรับข้อมูลความรู้การลงทุนนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะในช่วงหน้ามาดูซิทำไมคุณธวัชชัยบอกว่าจะให้ short MTLS แต่ทำไมปิงให้ซื้อดักไว้แบบไหนกันนะคะในช่วงหน้ากันนะคะพักสักครู่ค่ะ